คำถามเหมือนคำถามคล้ายจะเดิมๆอ่ะนะฮะว่าหุ้นเด้งเนี่ย ไว้ใจได้ไหมคือพี่สุโชติเนี่ยจะมาตอนที่หุ้นเด้งนะฮะแล้วพี่สุโชติก็จะต้องมาตอบคำถามแบบนี้ตกลงว่าไว้ใจได้ไหมพี่สุโชติว่าอย่างไร
ค่ะ
อันนี้ เอาว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดก่อนนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ย downside ต่ำละ คิดว่าต่ำละ เพราะปัจจัยต่างๆมันเริ่มเปลี่ยนนะครับ ปัจจัยแรกเลยที่เปลี่ยนเนี่ยนะครับ ก็คือในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเริ่มที่จะพักแล้วเหมือนกันนะครับพอพักปุ๊บเนี่ยเห็นอย่างหนึ่งก็คือ bond yield ทุกคนเริ่มมองแล้วนะครับว่า bond yield น่าจะต้องเริ่มพักแรงซื้อเข้ามาที่ตลาดพันธบัตรน่าจะเริ่มกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของFed Fund Futures นะครับก็ยังคงมองเหมือนเดิมว่าปีหน้ายังไงก็ต้องลดดอกเบี้ยนะครับทางฝั่งสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหนุนในเรื่องสภาพคล่องตลาดการเงินกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของการเรียกว่าหยุด bear แล้วกันนะยังไม่ถึงขั้นว่าจะกลับไป bull นะฮะ แค่หยุดการ
อ๋อ
bear ของตลาดนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการ Recovery คือเริ่มที่จะเลียแผลอยู่นะฮะตลาดหุ้นไทยกำลังเลียแผลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะกลับขึ้นไปเป็น bull market ยังนะฮะแต่ตอนนี้คือหยุดลงก่อนนะครับ
อืม
คือทุกอย่างดูดีขึ้น ถ้าใครที่จะแบบเรียกว่าอึดหน่อยนะครับ ก็อาจจะทยอยซื้อช่วงของเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคมในช่วงปลายปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยเริ่มทยอยเก็บบ้างบางส่วนนะครับ ต่อเนื่องจนถึงเดือนธันวานะครับตรงนี้นะครับอย่างที่บอกตัวเลขปัจจัยต่างๆ เริ่มเปลี่ยนนะครับ ดอกเบี้ยน่าจะเริ่ม peak แล้วนะครับ น่าจะ peak ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ
อืม
สำหรับในเรื่องของ ตัวเลขที่กำลังจะรออยู่เนี่ยนะครับของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยคือตัวเลขผู้ยอดผู้รับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะครับค่ำวันนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ทาง เรียกว่าเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ 3-4 สาขาก็จะพูดเย็นนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เลยอาจจะทำให้วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นทั้งภูมิภาคเอเชียเนี่ยหยุดการปรับขึ้นหลังจากที่เมื่อวานแรลลี่เพียงแต่ว่าหยุดเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะลงนะครับ แต่ผมว่าหยุดรอดูเท่านั้นเองนะครับ ก็สะสมได้นะครับตรงนี้นะครับ มองว่าเริ่มที่จะผ่อนลงเยอะแล้วนะครับ ผ่อนลงเยอะแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่กลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นทันทีหรอกนะครับ กลับมาดูในเชิงของกราฟบ้างนะครับ มาดูในเชิงของกราฟนะครับผมขออนุญาต share screen แป๊บหนึ่งนะครับ
ดีเลยฮะ
ค่ะ
โปรแกรมซูมนะครับผมขออนุญาต
จะได้เห็น
share screen ดูในเชิงของเทคนิคเข้ามาประกอบกันบ้างนะครับ ในเชิงของเทคนิคเนี่ยนะฮะตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ หน้าจอ
ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับที่ครั้งที่แล้วที่เคยเกิดขึ้นสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยคือตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางของตัว Bollinger Band นะครับเขาพยายามกลับขึ้นไปเล่น band บนตรงที่เมาส์ที่ผมคลิกเอาไว้นะครับ แต่ว่าทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ถูกแรงขายเหมือนกับว่าพอขึ้นมาปุ๊บ คนก็อยากออกจากตลาดก่อนอยากลดพอร์ตกันก่อนสักส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อรอดูสถานการณ์ก็เลยเป็นลักษณะนี้ก็คือขึ้นไปเล่น band บนไม่ได้ นะครับแล้วก็ถอยลงมาครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับกลับขึ้นมาพยายามที่จะยืนเหนือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band พยายามที่จะกลับขึ้นไปเล่นอยู่ข้างบนให้ได้นะครับตอนนี้เนี่ยต้องลองวัดอีกสักวัน2วันนะครับถ้าค่ำคืนวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐเนี่ยไม่มีอะไรผิดแปลกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแถลงของผู้ว่าการเฟดสาขาต่างๆ
อืม
3-4 สาขาไม่มีอะไรที่ผิดแปลกตลาดออกไปก่อนไม่มีอะไรทำให้ตลาดกังวลไปมากกว่านี้เนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะเริ่มหยุดลงแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะการค่อยๆยื้อออกข้างได้ละนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปเล่นข้างบนแบบใกล้ๆนะฮะคงไม่ได้ขึ้นเป็นขาขึ้นนะครับโดยนะฮะจุดสำคัญอย่างที่บอกนะครับยืนได้แล้วอย่ากลับวกลงไปต่ำกว่า
ค่ะ
1,400
อืม
อืม
นะฮะตรงจุดกึ่งกลางเนี่ยอยู่ตรง 1399 เพราะฉะนั้นคือ 1,400 นั่นแหละอย่าวกกลับไปต่ำกว่า 1,400 นะครับตรงนั้นถือว่า พอใจแล้วสำหรับการที่จะเริ่ม recovery ตรงนี้เริ่มเลียแผลใจกันตรงนี้ก่อนนะครับสักเดือน2เดือนนะครับแล้วก็เป็นจังหวะของการทยอยสะสมกันแล้วกันนะครับสำหรับแนวต้านนะครับอย่างที่บอกไปอย่าให้หลุด 1,400 นะฮะรอบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านถ้าจะยื้อสู้กลับขึ้นไปได้นะครับผมก็มองจุดแรกก่อนนะครับผมอยากให้ดูตรงไฮเดิมที่เขาทำเอาไว้เนี่ยนะครับแถวๆบริเวณ 1,430 นะครับก็จะเป็นต้านแรกที่ต้องเผชิญก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ต้านถัดไปนะครับอยู่ในกรอบเล็กๆของเขาตรงนี้นะครับยังไม่มองไกลนะครับกรอบเล็กๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีแนวต้านอยู่แถวๆ 1,440 นะเพราะฉะนั้นต้าน 1,430 ถึง 1,440 อยู่ในกรอบแคบๆนะครับรับนะฮะรับแรกนะครับก็แถวๆใกล้ๆ 1,400 นะครับแล้วก็อย่าหลุดนะครับถ้าหลุดเนี่ยลงไปเล่นข้างล่างเหมือนรอบก่อนนะครับ ก็คงจะต้องเป็นลักษณะการ
อืม
trading อยู่ในกรอบตอนนี้ถ้าใครเงินเย็นๆนะฮะล้างพอร์ตลดพอร์ตกันมาบ้างแล้วบางส่วนอยากกลับเข้ามาตลาดหุ้นนะครับแถวๆใกล้ๆ 1,400 ก็เป็นจังหวะในการกลับเข้ามากันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่า
ค่ะ
ครับผมเริ่มได้เริ่มได้นะฮะไปดูหุ้นนิด
นะฮะก็อย่างที่บอกไปเมื่อสัปดาห์ก่อนผมก็ประเมินไว้ว่า
อืม
ไม่น่าจะทำ new low นะฮะซึ่งก็ตอนลงมานี่ก็ตกใจเหมือนกันนะฮะเกือบ
อืม
low เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีทำ
อ่า
new low นะครับก็ยังอยู่ในสิ่งที่คาดการไว้อยู่นะครับว่าไม่น่าจะทำ new low ละเพราะว่าถ้าดูจากเทรนด์ดอกเบี้ยตอนนี้นะครับ
ครับผม
เม็ดเงินน่าจะเริ่มผ่อนคลายลงบ้าง
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือจังหวะตอนนี้ใช่ไหมคือเมื่อวานวิ่งแรงตอนนี้เริ่มถอยลงมาหน่อยนึงพี่สุโชติบอ
อืม
ใช่
กว่าจังหวะใกล้ๆ 1,400ก็เลือกได้เลือกหุ้นอะไรล่ะพี่สุโชติ
ครับ ครับ เลือกหุ้นอะไรดีนะฮะตอนนี้เนี่ยพวกหุ้นที่เรียกว่าเมื่อวาน rebound ขึ้นมาแรงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากให้เรียกว่า มันคงยังไม่ได้ไปต่อทันทีนะครับอย่างที่บอกนะครับสำหรับไอ้หุ้นที่ลอยอยู่ข้างบนก็ยังถูก take profit กันอยู่ไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาหาหุ้นที่เป็นไซส์แถว2กันสักนิดนึงนะฮะแถว2ที่ผลประกอบการยังดีแล้วก็ขอให้มันมี story รออยู่บ้างนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือพูดให้ง่ายๆก็คืออย่าให้มี robot มาสิงนะฮะ ขอตัวที่ไม่มี robot สิงหรือสิงน้อยหน่อยนะครับ
อืม
ก็ตัวแรกที่เลือกนะครับ เอาตัวที่มันมี story ด้วยนะครับ ก็เป็นหุ้นเกี่ยวข้องกับงาน IT นะครับ เป็นตัว G-Able นะครับ ตัว G-Able เนี่ยนะฮะเมื่อวานมี
อ่า
Analyst Meeting พอดี Outlook ก็น่าจะยังดูดีต่อนะครับ แล้วก็บังเอิญทางท่านนายกที่เดินทางไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็มีการพูดคุยกับทางผู้บริหารพวกบริษัท IT ยักษ์ใหญ่นะครับ อย่าง Google Microsoft พร้อมที่จะมาลงทุนในไทยนะครับ เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจดิจิทัลมานะครับ ตัว G-Able เท่าที่คุยกับทางผู้บริหารนะครับ ยังไงยังไงเนี่ยเมื่อมีการตระหนักรู้ในเรื่องของการลงทุนเรื่องดิจิทัลเนี่ย demand งานของเขาก็จะกลับมานะฮะงานของเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว G-Able เนี่ยส่วนใหญ่งานเขาเป็นภาครัฐไอ้โทษนะครับไม่ภาครัฐส่วนใหญ่เป็นภาคเอกชน เป็นพวกธนาคารพาณิชย์เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่ไม่ใช่ภาครัฐนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว G-Able เองเนี่ยนะครับมันก็เพิ่งเข้าตลาดมาไม่นาน แต่ว่าคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ใจจริงจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเนื้อแท้ของเขาเนี่ยเป็นผู้เรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่งานไอทีของไทยคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ อยู่อันดับต้นๆนะครับ
อืม
ก็ถือว่าบริษัทไอทีบ้านเราส่วนใหญ่ก็แตกแขนงมาจากตัว G-Able กันเนี่ยแหละนะครับ
ครับ
ในเชิงของ valuation นะครับตัว G-Able นะครับตอนนี้ backlog ในมือ 4,000 ล้านนะครับไตรมาสที่ 4 เท่าที่คุยกับทางผู้บริหารมานะครับ น่าจะมีงานใหม่ของทางธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง งานใหญ่เลยนะครับ จะเข้ามาไตรมาสที่ 4 นะครับ ก็น่าจะเติม backlog เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ valuation ตอนนี้เนี่ยใน Bloomberg Consensus นะครับ forward PE ประมาณสัก 10.5 เมื่อวานราคาปิดเนี่ย 10.5 แต่วันนี้บวกขึ้นมาหน่อยนึงก็จะสัก 10.6 10.7 คือ PE 10 เท่าอะนะฮะ แล้วปีหน้าเนี่ยจะเหลือ
ครับ
8-9 เท่านะฮะ dividend yield ประมาณ 5-6%ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ลงมาจน
อ่า
valuation มันน่าสนละนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกัน แล้วก็มีstory รออยู่ในเรื่องของพวกเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยแหละนะครับ
ครับ
สำหรับตัว G-Able มาดูกราฟของเขาบ้างนะฮะ จะเห็นว่า volume การซื้อขายเนี่ยตอนลงมานะครับ เริ่มที่จะหมดละนะฮะแสดงว่าคน cut loss ไปพอสมควรละ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นฐานเขาดีจริง แล้วไตรมาสที่ 4กำไรเนี่ยจะดีขึ้น Q on Q ต่อเนี่ยนะครับเป็นจุด peak ของปีต่อเนี่ยตอนนี้volume การซื้อขายแห้งละนะครับก็ตามทฤษฎีเลยก็คือเป็นจังหวะที่คน cut loss ก็ cut ไปหมดละ คนที่มีอยู่ก็มีอยู่ คนที่พร้อมจะเก็บใหม่ก็ต้องเก็บตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูในเชิงของกราฟของเขาประกอบนะฮะอย่างที่บอกนะครับ จุดแรกที่ผมดูเนี่ยคือเขายืนเหนือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อยพร้อมขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับ จุดที่2นะครับเขาเป็นลักษณะของการพักตัวลงมาหลังจากที่ขึ้นไปแตะจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ครั้งที่แล้ว พักตัวถูก take profit ลงมานะครับไม่มีการทำ new low แล้วก็เป็นลักษณะการดีดตัวกลับขึ้นใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็จะเทรดอยู่ในกรอบเป็นลักษณะกรอบแคบๆตรงนี้ก่อนนะครับ MACD RSI พร้อมที่จะยกตัวขึ้นนะครับ ตอนนี้แนวรับสำคัญที่ไม่ควรหลุดนะครับ คือไม่ควรวกกลับลงไปต่ำกว่าจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ลงแถวๆบริเวณสัก 415 416 นะตรง 416 นะไม่ควรต่ำกว่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะฮะด้านบนเนี่ยจุดแรกวันนี้นะครับถ้ายืนเหนือ 426 ได้ซึ่งวันนี้กำลังสู้อยู่นะครับตรงเนี้ยนะฮะถ้ายืนเหนือ 426 ได้ปุ๊บนะครับเป้าหมายถัดไปเป็น high เดิมที่ทำเอาไว้แถวๆ436 แล้วก็กรอบด้านบนนะครับก็คือแถวๆบริเวณ 446 เป็นแนวต้านนะครับอันนี้ก็เล่นอยู่ในกรอบตรงนี้ก่อนนะครับแนวรับอย่างที่บอกอย่าให้วกลงมาต่ำกว่า
ค่ะ
416 นะครับสำหรับตัว G-Able นะครับ
อืมครับผมเอ๊ะผมถามนิดนึงสิคือมันก็สับสนอยู่นะไอ้กรณีที่ Google เนี่ยจะมาลงทุนไทยเนี่ยตกลงส่งเสริมหรือว่า จะชิงตลาดกันมันพี่สุโชติมองยังไง
ครับก็ถ้า Google มาลงทุนเนี่ยอันดับแรกนะครับก็ผมว่าเขาก็คงต้องใช้ผู้รับเหมาในไทยเนี่ยแหละอันดับแรก
อืม
อืมอ่า
นะฮะอันดับที่2นะครับถามว่ามันมาชิงตลาดไหม Google เขาก็มีธุรกิจของเขาอะนะฮะเขาไม่ได้ลงมาทำงานรับเหมา
อ่า
แล้ว G-Able เนี่ยเขามี2งาน1คืองานรับเหมา2คือพัฒนาซอฟต์แวร์
อืม
อ่า Google คงไม่ทำ SI
นะฮะแน่นอนไอ้งานที่แบบแข่งกันด้าน AI เนี่ยอาจจะแข่งนะครับแต่ว่างานรับเหมาเนี่ยยังไงก็เป็นงานเขางานพัฒนาซอฟต์แวร์เล็กๆน้อยๆพวกรายเล็กๆที่ไม่ใช่
อืม
Google ที่เรียกว่าเป็นรายอื่นแล้วกันไม่ใช่รายเล็กนะฮะอย่างแบงก์ไทยที่เป็นลูกค้าประจำของเขาอยู่แล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็ใช้เขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าทำให้มันคึกคักขึ้นมากกว่า
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็เม็ดเงินก็จะกระเด็นมาถึงเขาบ้างนะครับอาจจะไม่ใช่รายใหญ่ระดับโลกแบบ
อืม
Google แต่ต้องบอกว่า G-Able เนี่ยเป็นรายใหญ่อันดับต้นๆของไทยนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่งเข้าตลาดก็เลยอาจจะไม่รู้จักกันสมัยก่อนอาจจะรู้จักกันแค่
อ่า ครับ
AIT กับ Samtel นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ย
อืม อ่า
G-Able ก็คือเป็นคนที่ จริงๆนะก็คือกลุ่มของ AIT ก็แยกมาจาก G-Able ส่วนหนึ่งด้วยแหละนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเขาก็อยู่กันมานานนะครับก็ถือเป็นรายใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะเป็นบวกแล้วกันนะฮะก็คือตลาด
ครับ อ่า
IT คึกคักขึ้นนะครับ
ครับผมอ่ะชัดเจนอ่ะไปอีกหนึ่งตัวฮะพี่สุโชติ
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัวที่ หนี robot สิงเหมือนกันนะฮะ ขอตัวที่หนี robot หน่อยช่วงนี้นะครับตัว
ตัวไหนดี
SFLEX หรือ Starflex นะครับตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
เรียกว่าเป็นงบไตรมาสที่3ออกมาแล้วกำไรดีนะกำไรดีนะครับแล้วก็ผู้บริหาร Opp Day เมื่อวัน2วันก่อนนี้เนี่ยก็เปรยนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการเซ็นสัญญาลงนามที่เวียดนามกับทาง
อืม
SCGP ในเรื่องของการจัดตั้ง บริษัทร่วมทุน JV ของเขาแล้วก็ไปซื้อโรงงานแพคเกจจิ้งที่เวียดนามนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนก็คือน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้างบในเดือนธันวาคมทันนะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีที่เติมเข้ามาสำหรับตัว SFLEX นะครับสำหรับในเรื่องของผลประกอบการนะครับไตรมาสที่3ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับน้ำมันขึ้นเขาไม่มีผลนะครับผลประกอบการเนี่ยเรียกว่าน้ำมันขึ้นไม่มีผลเลยนะครับก็สามารถต่อรองกับลูกค้าได้ bargaining power ค่อนข้างดีมากนะครับพวก Unilever P&G เนี่ยก็คุยกันรู้เรื่องนะครับว่ายังไงก็ต้องปรับขึ้นตามต้นทุนที่ขึ้นนะครับผลประกอบการออกมาดีนะไตรมาสที่4ดีต่อนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ
อืม
นอกเหนือจาก JV นะฮะที่เข้ามาเดือนธันวาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของภาษีนะฮะ BOI เข้ามาแล้วนะครับไตรมาสที่ 4 แทบจะไม่ต้องเสียภาษีเลยสำหรับตัว SFLEX นะครับเพราะฉะนั้นผลประกอบการเนี่ยน่าจะโอเคนะครับเพียงแต่ว่านะผู้บริหารไกด์มานิดนึงนะฮะว่าปีนี้อาจจะขอจ่ายโบนัสพนักงานเยอะหน่อยเพราะปีที่แล้วเขา
ค่ะ
บริหารจัดการเรื่องของสต็อกผิดพลาดไปนิดนึงนะฮะก็เลยอาจจะจ่ายโบนัสพนักงานไม่ได้เยอะ
อืม
ปีนี้ก็ขอจ่ายชดเชยเยอะหน่อยนะครับก็เลยอาจจะทำให้ผลประกอบการไตรมาสที่4เนี่ยทรงตัวแล้วกันถ้าเทียบกับไตรมาสที่3นะครับแต่จะโตมากถ้าเทียบ year on year นะฮะอันนี้ก็เป็น story ของเขาแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวไทยยูเนียนนะครับที่เขา JV กันแล้วก็สั่งซื้อเครื่องจักรละเครื่องจักรเนี่ยจะมาลงแล้วก็น่าจะผลิตส่งมอบ packaging ให้กับทางไทยยูเนียนเนี่ยไตรมาสที่ 4 ปีหน้านะครับก็เท่ากับว่าโครงการใหม่ของเขาเนี่ยตั้งมาสร้างมาเนี่ยเพื่อไทยยูเนียนนะครับสำหรับปีหน้านะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผลประกอบการโตต่อได้นะครับ สำหรับตัว Starflex เองนะครับตอนนี้ forward PE เหลือแค่ 16 เท่านะปีหน้าจะเหลือสัก 13 เท่านะครับก็ถือเป็น forward PE ที่ลงมาต่ำละนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของ
ค่ะ
pattern graph เนี่ยจะเห็นนะฮะว่าเขาฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ที่ลงไปแถวๆ3บาทฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ไปติดตรงเส้น 200 วันพอดีเลยตรง 366 ถึง 368 ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอติดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่านะครับมันมีแรงกดอยู่นะครับเพียงแต่ว่ากำไรเขายังดีแล้วก็มันมี story ที่รออยู่เนี่ยเหมือนกับอะไรที่อัดอั้นแล้วรอระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพ้น 366 ถึง 368 เนี่ยจะกลายเป็นลักษณะที่พร้อมระเบิดนะครับมีแรงเก็งกำไรตามทันทีนะครับเพราะว่าไตรมาสที่4เนี่ยมันผลประกอบการค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ Story JV กับ SCGP เติมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นพ้น 366 ถึง 368 ไปต่อนะครับก็จะมีเป้าหมายแนวต้านถัดไปเนี่ยแนวต้านแรกก่อนแถวๆบริเวณบวกลบแถวๆ 3.8 นะครับแล้วก็น่าจะกลับขึ้นไปยืนที่เดิมก่อนจะลงได้แถวๆใกล้ๆบริเวณ 4 บาทนะครับก็มองแถวๆบริเวณนี้ก่อนแนวต้านนะครับขอให้ระเบิดตรง
ค่ะ
366 ถึง 368 ก่อนเท่านั้นเองนะครับแนวรับนะครับก็อยู่แถวๆบริเวณ 352 350 เนี่ยแหละนะครับก็จะเป็นแนวรับสำหรับตัว SFLEX นะครับ
อืม
อืมครับผม
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่สุโชติขอบพระคุณค่ะ
อ๋อได้ครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ